ไปแต่งหน้าเอาวัวเข้าคอกกันค่ะทุกคน บีบีซองดำนามิค่ะทุกคน
อีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากกันยงลุยละ ใจภูมิบ้านเดิมที่เกิดการบ่ได้มาจากก่อนแต่คือนอนบ้านฉันนี่ยังอาวรณ์ตอนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลและหัวใจไม่ห่าง
อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง
คิดฮอดเขตตรงฟ้าคิดฮอดตอนนางนอนร้องเพลงหนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจพอได้ไหมวันเก จากบรรณาป่าดอนอย่าวังแวงบ่ได้แกล้งพี่พานยังคงฟังเสียงสำเนียงผู้บ่าวกล่อมใจบ่เคยเปลี่ยนไปว่าจะฉันคงแน่นเหนียวไออยู่กรุงและหัวใจแห้งเหี่ยว
อยู่คงแล้วหัวใจแห้งเหี่ยว
ผู้สาวลูกข้าวเหนียวยังเปลี่ยวใจตัวเอง ไอ้ตุ๊กไอ้ก็คิดถึงไอ้น้อยแอบไปแต่หากว่าไอ้รับฟังนะแต่รายการเปิดเพลง
ไปแล้วค่ะทุกคน อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ฝากนามิซองดำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ไปกันเลย
กล่อมเพลงทุกอารมณ์ เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวง